เห็ดไหมจ้า เห็ด เห็ดไหมจ้า
ผักไหมจ้า ผักไหมจ้า ผักสวยๆเลยจ้า
สดๆใหม่ๆจากเรือเลยจ้า เห็ดไหมจ้า
ผักไหมจ้า ผัก
อ้าวหนูนาไม่เจอกันนาน สบายดีไหมจ้า
สบายดีจ้า แล้วเธอล่ะ สบายดีไหม
สบายดีเหมือนกันจ้า วันนี้รับอะไรกันดีจ้า
เห็ดก็สวยดีนะ แมงลักก็สวยดี งั้นเอาแมงลักกับเห็ดไปแกงกันดีไหม งั้นขอเห็ดอีกสักสองดอก
เหมาเลยไหมจ๊ะ กิโลละ20 บาทเองจ้า
เงินไม่พอค่ะ
แม่ค้าให้ฟรีนะ เอาไปเลย
นี่จ้า ผักสวยจ้า เอาไปจ้า
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากเลยเนี่ย
จ้า เอาไปเลยจ้า
น่ารักมาก
แม่ค้าแถมเหรอ
เอาไปแกงหรือทำอะไรกันจ้า
เอาไปแกงหรือเท่าไหร่คะ
400 บาทพอดีจ้า
400 จ้า
บัตรเครดิตเลยก็ได้
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เฮงๆปังๆนะจ๊ะ
โอกาสหน้าเจอใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยรวยแล้วเนี่ยวันเนี้ยเรารวยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ araya มุสิกา เป็นอาจารย์ผู้สอนหลักสูตรประกาศนียบัตรในรายวิชาการผลิตเห็ดเชิงธุรกิจ ในหลักสูตรระยะสั้น คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สำหรับรายวิชาการผลิตเห็ดเชิงธุรกิจ ผู้เรียนจะได้เรียนตั้งแต่หน่วยที่ 1 เทคนิคการผลิตเชื้อเห็ด หน่วยที่ 2 เทคนิคการผลิตก้อนเห็ด และหน่วยที่ 3 การแปรรูปผลผลิตเห็ด เห็ดไม่เพียงแต่เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโปรตีนและโภชนาการ แต่เห็ดยังเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ใครก็จะสามารถเริ่มต้นได้ ไม่ว่าคุณจะมีทุนมากหรือน้อยเพียงใดก็ตาม ขอให้เพียงมีความรู้ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ เห็ดก็จะสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างอนาคตได้อย่างแท้จริง แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ